ว่าแกเห็นข่าวนี้หรือยัง
เออ
เห็นแล้วนึกถึงเลย เอ้า ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ จะบอกว่าไลฟ์สไตล์เนยอ่ะเนยเป็นคนไม่เป็นหนี้ทำไมถึงคิดว่าเป็นเรา เขาบอกว่าอ่านดูเหมือนแกทำธุรกิจ
ดารานักธุรกิจติดหนี้พันล้านอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าชาวเน็ตมีดาวเป็นเราเหมือนกัน
ก็มีคนส่งให้เนยด้วย
มีคนโยงมีคนโยง
จริงเหรอ
เข้าข่ายเป็นดาราเข้าข่าย
มา
โอ้มีคนส่งให้ให้เยอะเลยแล้วก็มีเพื่อนแท็กมา
งงไหมงงไหมตอนนั้นตอนนั้น
ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ จะบอกว่าไลฟ์สไตล์เนยอ่ะเนยเป็นคนไม่เป็นหนี้ เนยเป็นคนไม่ซื้อของผ่อนเลย เพราะเราเป็นคนรู้สึกว่าเราไม่ชอบมีภาระอย่างที่บอกค่ะ ก็มีเงินถึงซื้อ ไม่ไม่เป็นคนมีหนี้เลยค่ะ ใช่ เป็นคนที่แบบ ถ้าสมมติจะผ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งต้องรู้ตัวว่าแบบ ภายในสามปีฉันต้องทำให้ได้เอาประมาณนี้ ก็เลยก็เลยไม่ได้ซีเรียสแต่ว่ายอมรับเลยว่ามีคนส่งมาให้จริง ๆ ค่ะ
อ่าแล้วตอนที่เขาส่งมาเขาถามในเชิงยังไงคะ
เขาก็ถามว่าเห็นข่าวนี้หรือยัง เหมือนเขาไม่กล้าพูดอ่ะ เป็นเพื่อนของเพื่อนเขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ยแหละถ้าเพื่อนสนิทเขาจะไม่กล้าส่งเพราะเขารู้อยู่แล้วเป็นยังไง ส่วนมากจะเป็นเพื่อนที่ไม่ไม่ได้สนิทว่าแกเห็นข่าวนี้หรือยัง
เออ
เห็นแล้วนึกถึงเลย เอ้า เราก็แบบ
<laughs> เออมันดีหรือไม่ดีวะอย่างเงี้ย
<laughs> นึกถึงฉันได้ไงอ่ะไอ้ไอ้พันล้านมันดูดีนะ
เออ เออ
แต่ไอ้นี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เนยก็เลือกเลือกที่จะไม่เสพใช่ไหมพวกคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือเนยอ่ะเลิกเสพคอมเมนต์เลิกอ่านข่าวดราม่า
ครับ
มา มานานแล้วเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่มีน้องแต่ครับครับ
ใช่มันมีความรู้สึกว่าเราเลือกเสพเลือกเสพเฉพาะสิ่งที่เราอ่ะ happy มีความสุขดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเนยเป็นคนที่
แจ้งทราบนะครับสำหรับ Top Spender นะครับทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปรับของนะครับได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับผม
เวลา เวลาเสพข่าวอ่ะเราจะอิน เราจะอินมากอย่าง ข่าวเด็กข่าวอะไรอย่างเงี้ยเวลาดูแล้วเราจะเครียด
แล้วก็ Lucky Fan ด้วยนะครับผมสามารถไปรับอของได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับ
เนยก็เลยไม่ไม่ค่อยอ่านข่าวที่ดราม่าแล้วเลย
อย่างตอบคนที่ส่งมากับส่งข่าวมาให้เราไปว่ายังไงนะคะเออทำไมถึง
ก็ถามตรงๆเลยว่าทำไมคิดถึงว่า ทำไมถึงคิดว่าเป็นเรา เขาบอกว่าอ่านดูเหมือนแกทำธุรกิจ ดูเหมือนแกอาจจะไปกู้เขามาทำธุรกิจหรือเปล่า
หรืออาจจะมองว่าเราทำธุรกิจเยอะหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะน่าจะอย่างนั้น
แต่เราก็พันล้านไหมคะเราเราก็พันล้านอยู่ไหมคะ
แต่ ก็สะสมอยู่
หมายถึงเงิน หมายถึงเงินในบัญชีนะคุณแม่พันล้าน
ก็สะสะสมอยู่ค่ะสะสม
แต่พี่เนยซื้อเงินสดตลอดเนาะไม่มีเนาะ
เงินสด ไม่ผ่อน
ใช่เป็นคนเป็นคนไม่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 อยากมีหนี้ค่ะ
เนาะ ไม่เคย
ไม่ไม่ได้ว่าคนมีหนี้หรืออะไรนะคะต้องออกตัวก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเนยมีความคิดเห็นส่วนตัวเองว่าถ้าเราไม่มีเราก็จะไม่จะไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่า อย่างบ้านเราก็ผ่อนนะ เราก็เคยมีหนี้แต่เราก็ตั้งเป้าในตัวเราเองว่าเราจะทำให้เสร็จภายในกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มันไม่ใช่ว่าเนยไม่เคยเป็นหนี้เลยก็เป็น แต่ว่าเราก็มีเป้าว่าเราจะทำให้มันเสร็จภายในกี่ปีกี่ปี
คือมีการบริหารจัดการเงินใน
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ที่มันหมุนได้
แล้วอย่างธุรกิจแต่ละตัวของพี่เนยอย่างเงี้ยแบบเยอะมากใช้เงินสดหมดเลยใช่ไหมไม่เคยกู้ธนาคารหรืออะไรมามาลงทุนใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าเนยอะ เนยเริ่มจากเล็ก ๆ มาตลอด แล้วเนยก็เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ต่อยอดต่อยอดต่อยอดอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีคนบอกว่าให้กู้ไปเพื่อเป็นการหมุนหรือเป็นการ
มีค่ะ มีเยอะเลยแต่แต่แต่ไม่ได้กู้ค่ะ
แต่แต่ไม่ทำ มันมันโอเคกว่าหรือว่ามันยังไงคะในมุมของธุรกิจ
คือจริงๆอ่ะถ้าคนทำธุรกิจเป็นอ่ะเขาก็มองว่ากู้อาจจะดีกว่า ไม่ต้องใช้เงินตัวเองอาจจะใช้ดอกเบี้ยนิดหน่อย แต่ว่าเนยเป็นคนที่ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำจากเล็ก ๆ ให้เรามีแล้วค่อยๆต่อยอดไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันจะไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยอะค่ะ